ฮัลโหลเพื่อนๆ กลับมาแล้วนะคะ วันนี้มาพร้อมกับไพ่ คู่ใจไพ่ Wizard Tarot โอ้โหทำไมไพ่ขึ้นมาไพ่ใบแรกก็ Tower เลยไม่เอาไม่เอาเอาดีๆ เอา10เหรียญดีกว่า There you go วันนี้จะใช้ไพ่ Wizard Tarot คู่ใจของแพทนะคะ ที่จะเอามาอ่านให้ทุกๆคนนะคะเพื่อนๆ โอ้โห ใกล้เวลาเข้ามาแล้วถึงวันปีใหม่วันคริสต์มาสเพื่อนๆไปไหนไปเที่ยวไหนกันบ้างหรือเปล่าคะเนี่ยแพทอิจฉาคนที่ได้ไปเที่ยวหรือเปล่าวันนี้แบบ แพทส่วนใหญ่จะแบบว่าอยู่บ้านนะคะ แล้วก็ทำคลิปกันไปนะ แล้วก็แต่แอบไปเที่ยวมาวันสองวันไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> หายไป2วันเนี่ย ไปแอบไปเที่ยววันนี้นึงนะคะ ขอพักผ่อนหย่อนใจนิดนึงนะ กลับมาอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆทุกคนแล้วนะจ๊ะเพื่อน แล้วก็ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัว หลายคนทักไลน์เข้ามาเนี่ย ตามนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าบางคนบอกว่าทักไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ลองทักเข้ามาดูนะคะเผื่อที่จะทักได้นะคะ หรือว่ามีสอง option นะจ๊ะ มีสองแบบให้เพื่อนๆทักกันเข้ามานะจ๊ะ หรือสามแบบนี่ <laughs> ตามนี้ก็ได้ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเนี่ย ก็ตามนี้สำหรับโดยเฉพาะคนที่อยากดูปีใหม่ ดูดวงปีใหม่ว่าปีหน้าจะเป็นยังไง ปีหน้าจะปังไหม ปีหน้าต้องมีแก้เคล็ดยังไง สำหรับคนที่แบบว่าอาจจะปีชง หรือว่ามีปัญหาด้านชีวิตต่างๆ เราก็จะได้มาดูกันว่าคุณมีปัญหาอะไรจะได้มาแก้กันก่อนที่จะถึงปีหน้านะจ๊ะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยแล้วสำหรับใครเมื่อ ที่ต้องการจะจุดเทียนมหามงคลวันที่ 30 เขาจะจุดเทียนข้ามปีกันเลยเพื่อนๆ มันมีครั้งเดียวในปีนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ย แนะนำมากๆให้จุดเทียนมหามงคลกันปีนี้เลยคือจุดเทียนข้ามปีวันที่ 30 ติดต่อกันเข้ามาก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วสำหรับใครที่ต้องการบูชา ของเลิศๆของดีๆ เครือเขาหลง ในช่องของเราแล้วก็มี ว่านดอกทองตัวนี้สำหรับความรักโดยเฉพาะนะคะ ใครมีปัญหาเรื่องความรัก ใครมีปัญหาเรื่องคนรักที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ชีวิตไม่เจอรักดีสักทีหนึ่งต้องตัวนี้นะจ๊ะ สำหรับใครที่ต้องการเงินเนี่ย ต้องเครือเขาหลงเท่านั้นแพทใช้ทุกวันนะคู่นี้ ถึงแม้ว่าจะมีความรักที่ดีแล้ว หรือว่าครอบครัวที่ดีแล้วแพทก็ใช้ได้นะ ไม่ใช่ว่าต้องแบบว่า ไปมีแฟนเพิ่มอะไรอย่างงี้ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เสริมให้ดีเอาไว้มันก็ดีเสมอเนาะ แล้วสำหรับใครเราก็มีสีผึ้งด้วยนะเพื่อน นี่ตัวสีผึ้งดีมากๆ หอมมากๆ แพทเองก็ใช้ทุกวันใช้ก่อนอัดคลิปไง เพื่อนๆจะได้เข้ามาดูคลิปแพทไง จะได้มีเสน่ห์ด้านการวาจานะจ๊ะ แล้วก็น้ำหอมเนี่ยของพระแม่รัศมีพลาดไม่ได้เลย ถูกสุดๆ 299 บาท แล้วก็เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมคือสุดยอดแล้ว ถ้าเพื่อนๆ โอ้ไม่ใช้ไม่ได้นะเนี่ย ติดกระเป๋าไว้ก็ยังดี บางคนเนี่ยไม่อยากใช้ แต่ไปฉีดพวกของที่เราจะเอาไปวันนั้น อย่างเช่นผ้าพันคอ หรือว่าพวกกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย ตุ๊กตาที่ติดกระเป๋าอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แล้วก็ฉีดน้ำหอมไว้ตรงนั้น หอมมากๆ แล้วก็ผ่านพิธีพราหมณ์มาจากประเทศอินเดียนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะ ขลังสุดๆ ดึงเสน่ห์เมตตามหานิยม ใครที่มีคนเกลียดเยอะๆอ่ะ ควรจะมี <laughs> เอาไว้นะคะ มีศัตรูเยอะๆ บางทีแบบคนอยู่ที่ทำงานศัตรูน่ากลัวเลยอ่ะ โอเคค่ะ มาดูกันว่า Wizard Tarot มีอะไรจะบอกกับเรา มาไพ่ใบแรก อุ๊ย คุณเป็น The Star นะจ๊ะ คุณเป็นคนที่มีคนหมายปองมากมายก็ได้ เป็นคนที่โดดเด่นในวงสังคมของคุณก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นดารานักร้องนะคะเพื่อน เป็นคนที่มีชื่อเสียงในสายงานของคุณอาจจะเป็นวิศวกร อาจจะเป็นคุณหมอ คุณพยาบาล แต่ว่าคนรู้จักคนมากๆอย่างเงี้ย ก็ได้คุณเป็นคนโดดเด่นเสมอๆอย่างเงี้ย แต่คุณเป็นคนคิดมาก ตอนนี้คุณคิดมากขั้นสุด ขั้นสุดขั้นสิบ ถึงแม้ว่าคนจะมีแบบคนมาลายล้อมแบบทุกอย่างเหมือนจะดูดี แต่คุณกลับข้างในกลับไม่ค่อยแฮปปี้ รู้สึกคิดมาก รู้สึกปวดหัว รู้สึกเซ็งๆเนี่ย เซ็งๆกับความรักความสัมพันธ์ เซ็งๆกับชีวิตด้วยนะบางทีอ่ะ เบื่อแบบทุกอย่างมันเหมือนเดิมไปหมด อย่างนี้ก็ได้ คุณนะรอคนคนหนึ่งนะ คนที่คุณตัดไปแล้วก็ได้ คนที่คุณหันหลังให้ คนที่คุณไม่อยากจะพูดจะคุยด้วย คนที่คุณที่แบบ เขาเคยดีกับคุณนะคนเนี้ย เขาเคยเหมือนจะน่ารัก เหมือนจะเคยอบอุ่นในชีวิตคุณ แต่ตอนเนี้ยแพทกลับคิดว่าคุณกลับมาเห็นค่าในตัวเอง กลับมาอยู่เฉยๆ อยู่กับตัวเองถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่โดดเด่น แต่กลับกลายเป็นว่าคุณอยากอยู่กับตัวคุณเอง คุณอยากอยู่ตัวคนเดียวบางทีอ่ะ อยากจะใช้ชีวิตที่กับตัวคุณเองก่อนอ่ะ อยาก balance อยากจะโอเคให้ทุกอย่างมัน balance อยากกลับเข้ามารักตัวเองมากขึ้นอ่ะ กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองอ่ะ แพทบอกเลยนะ ว่าคุณมีคนจะเตรียมเข้าหาแน่นอน แต่คุณนั่นเองอะที่จะเลือกเขาหรือเปล่า ที่จะยอมคุยกับเขาหรือเปล่า ยอมเปิดประตูให้กับเขาเหล่านั้นหรือเปล่า มีคนสนใจคุณทั้งผู้หญิงผู้ชายหรือ LGBTQ มีคนสนใจคุณแน่นอน มีคนอยากพูดอยากคุยกับคุณแน่นอน แต่แพทมีความรู้สึกว่าคุณไม่อยากคุยกับใครเลย คุณเบื่อ คุณเอือม คุณกลับ คิดถึงคนคนเดียวที่คุณตัดไป คุณกลับเอาคนคนนั้นออกจากหัวไม่ได้เลย เนี่ยมันเป็นความรู้สึกถึงแม้ว่าคุณมันมีความรู้สึกความรอคอย ถ้าบางคนบอกว่าฉันไม่ได้รอใครเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็อาจจะไม่ใช่ของคุณนะคะ ไปดูคลิปอื่นได้นะจ๊ะ แพทมีความรู้สึกว่าคนที่มาดูวันนี้มีการรอคอยแน่นอน มีความรู้สึกมีความหวัง หวังแบบเซ็งๆด้วยนะ หวังแบบว่าหมดหวัง หวังแบบว่าหมดหวัง หวังแบบว่ารู้สึกว่าเขาไม่มาแล้วอะ เขาไม่กลับมา แต่แพทว่าคู่ของคุณเนี่ย มีโอกาสวนสูง มีโอกาสที่จะวนกลับสูงมากๆ มันเป็นคู่ที่กรรมยังไม่หมดจากกัน เป็น <laughs> บางคนบางคู่บอกหมดสักทีเถอะเหนื่อย เหนื่อยมากแล้ว จะดูได้อย่างนี้ว่าใช่คุณไหมเนี่ย คือคราวนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่มันวนกลับมา มันวนๆอยู่อย่างเงี้ย สักพักแล้ว แล้วก็หลายๆรอบแล้ว 4-5 รอบ บางคนคบกันเป็น10ปี วนไปวนมา อันนี้ไม่ออกไปไหนละ ถ้า10ปีเนี่ย อยู่ยาวๆไปเลยจ้ะ แต่ถ้าใครที่แบบว่า ยังใหม่ยังสดอยู่ ก็ยังแพทว่ามันยังมีวนไปวนมา ตอนนี้คุณก็เป็น The Fool เพราะว่าคือแบบใช้ชีวิตของตัวเองสบายๆ ตัวเขาเองก็ทำเหมือนกันเลยนะ เขากับคุณนี่คล้ายๆกันนะ เขากับคุณเนี่ยคือคล้ายๆกัน คือแบบตัดไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากยุ่งกับใครตอนนี้แบบ โอ้ เบื่อ แต่ว่าอยากใช้ชีวิตกับตัวเอง อยู่กับเพื่อนสนิท อยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยได้ บางคน อยู่กับสิ่งที่เขาติด อยู่กับสิ่งที่เขาชอบที่เขาติด บางคนติดเกม บางคนติดงาน บางคนติด เครื่องดื่มมึนเมา อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ ส่วนใหญ่ถ้าใครมีเรื่องติดเนี่ย แบบพวก บางคนเล่นการพนันหรืออะไรอย่างงี้เลยนะ ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะจ๊ะ พวกเนี้ย อย่าไปทางที่ไม่ดี ทั้งคุณกับเขาอะ ดวงคล้ายๆกันนะ คุณทั้งคู่เนี่ย คุณนั่งคิดถึงเขาอยู่วนไปวนมาเนี่ย บ่อยๆ ทั้งแม้ว่าจะตัดไปแล้ว ถึงว่าจะไม่เอาแล้ว บางคู่บางคนเป็นคนที่แต่งงานกันแล้ว มีครอบเป็นครัวกันแล้วด้วยก็ได้นะ เขาทำให้คุณเจ็บปวด มากๆ เขาทำให้คุณแบบ แทงข้างหลังทะลุหัวใจ บางคนนี่คือแบบ ทำร้ายแล้วทำร้ายอีก รอบนี้เป็นรอบที่10พูดเรื่องเดิมๆ แต่ไม่แก้ไขสักทีอย่างนี้ก็มีได้นะ เป็นการแบบว่าทะเลาะกันหรือเป็นการที่แทงข้างหลังกัน เป็นการที่แบบแกล้งกันแบบโอ้โหแบบ ไม่น่ารัก คู่เนี้ยแพทบอกเลยนะ ว่ายังไม่จบ มันยังมีการวนเวียนกันอยู่ มันยังมี อะไรที่ยังไม่จบไม่สิ้น ไม่เด็ดขาด เนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งไป เงียบไป หยิ่งไปแบบ หายไปเลย อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแพทมีความรู้สึกมากๆนะ ว่ามันจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกเนี่ย The World บางคนเป็นต่างชาติต่างภาษา เป็นคนที่อยู่ไกลกันก็ได้ อยู่ คนละประเทศคนละทวีปก็ได้นะจ๊ะ ตอนนี้คุณยังมองไม่เห็นหรอกว่าเขาจะกลับมายังไง มันยังคลุมเครืออยู่ มันเป็น The Moon ใช่ แล้วเพิ่งบางคู่บางคนเพิ่งฟาดกันไปเลย เพิ่งมีการคำแบบปากเสียง มีอะไรกันหลายๆอย่างเนี่ย โอ้โห ดุเดือด แอบดุเดือดเหมือนกันนะคู่ของคุณเนี่ย แต่เขาจะกลับมาเพราะเขายังรักคุณอยู่ เขาจะกลับมาเพราะเขายังรักคุณอยู่ เขาจะกลับมาพร้อมกับสิ่งดีๆ เขาจะมาง้อแหละ แต่ง้อในแบบของเขานะ คนของคุณแต่ละคนเนี่ยเป็นหมื่นคนที่เข้ามาดูกันเนี่ย ง้อแบบคนละแบบกันนะคะ บางคนดี บางคนดีของเขาคือแบบพาไปเปย์สุดฤทธิ์ บางคนดีของเขาคือแบบ เข้ามาช่วยมาเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ย คือดีของแต่ละคนเนี่ยคนละแบบกัน แพทคิดว่าคนคนนี้จะเข้ามาในแบบที่ดีของแบบเขาอะ คุณยังมีคุณค่า คุณยังมีความสำคัญในชีวิตเขามากๆ คุณเป็น Queen of Wands ในชีวิตของเขา ตอนนี้มีการเงียบกัน มีการไม่พูดกันไม่คุยกัน แต่มีการส่องกันแน่นอน แพทค่อนข้างจะมั่นใจว่ามีการส่องกันจากฝั่งเขาด้วยแหละ จากฝั่งเขาเนี่ยแหละตัวดีที่จะชอบส่อง เขากำลังคิด หาวิธีว่าจะเข้าหาคุณยังไงอยู่นะ โดยเฉพาะเนี่ย ปีใหม่จะกำลังจะใกล้เข้ามาแล้ว ถ้าสำหรับใครที่มาดูแบบคลิปเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาอยากเข้ามาหาคุณ เขาอยากเข้ามาดีๆ เขาอยากจะเข้ามา โอ้ มันมาแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย มาหลายหลายรูปแบบด้วย บางคนมาหลายรูปแบบด้วยนะ ตอนนี้เขาก็ขอไปทำงานไปทำการไปเขาต้องมีเรื่องบางอย่างที่ต้องเคลียร์นะคะ มีเรื่องบางอย่างที่ต้องเคลียร์ มีเรื่องบางอย่างที่ต้องจัดการ ถ้าเขาเงียบไปหรือว่าอะไรเนี่ย ไม่ต้องง้อไม่ต้องอะไรวะ ไม่ต้องน้อยใจ เพราะว่าแพทมีความรู้สึกว่าเขามีบางอย่างที่เขาต้องรีบที่จะจัดการก่อนหน้าที่ เพราะมันก็บางทีก็สิ้นปีแล้วเนาะ เนี่ยให้คนเก่ากลับมา ทางไกลฝรั่งต่างชาติหรือคนไทยในต่างประเทศก็ได้นะ เนี่ย คนเก่ากลับมาแน่นอน คุณเป็นคนที่สำคัญมากๆ เป็นน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจของเขา เป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเขา ดังนั้นเขาไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆหรอกค่ะ นะ โอเค เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะคะ เพื่อนๆสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อกันเข้ามาตามนี้เลยนะจ๊ะ ใกล้ปีใหม่แล้ว อย่าลืมมาดูดวงส่วนตัวว่าปีใหม่ของคุณจะเป็นอย่างไรนะ โอเค เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ